สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบังออนหางเสวก ข้าราชการบำนาญจากโรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวของผ้าสบายมอญนะคะ ทีนี้ผ้าสบายมอญกว่าจะเป็นผ้าสบายมอญอย่างเช่นทุกวันนี้ ก็อยากจะบอกว่าผ้าสบายมอญของเรานั้นมีวิวัฒนาการที่น่าสนใจ ก็คือว่าผ้าสบายมอญของเรานั้นพัฒนามาจากหยัดโดด หรือเป็นผ้าสบายทั่วๆไปนะคะ จากหยัดโดดนั้นก็พัฒนาเป็นผ้าอัดพลีท ซึ่งใช้ในเฉพาะคนหนุ่มสาว ในบางโอกาสหรือบางงานเท่านั้นเช่นแห่นางสงกรานต์หรือหนุ่มๆก็ใช้ในงานบวชนะคะ ต่อจากนั้นก็เป็นผ้า ปักโครเชต์อันนี้ก็จะใช้ในหมู่สาวๆโดยทั่วๆไปนะคะ จนกลายเป็นผ้าสบายมอญอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ ซึ่งผ้าสบายมอญของทุกวันนี้ที่เรารู้จักกันดีนั้น ก็แบ่งเป็นประเภทนะคะ ตามอายุของผ้าก็พอจะจัดลำดับได้ประมาณนี้นะคะว่า แบ่งออกเป็นสามรุ่นนะคะ คือรุ่นผ้าที่มี อายุร้อยปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นผ้ารุ่นเก่า ซึ่งทำมาจากผ้า เป็นผ้าเป็นผ้ากำมะหริดนะคะ ซึ่งผ้ากำมะหริดนี้ ในตำบลเจ็ดริ้วนั้นก็พบต้นกำเนิด ซึ่งมีอยู่เพียง สองสามผืนเท่านั้นเองนะคะ รุ่นที่สองจะเป็น ผ้ารุ่นกลาง รุ่นกลางนี้ก็จะเป็น ผ้าที่ทำมาจากผ้าโทเลเป็นส่วนใหญ่ และแล้วก็มีสีสันที่ค่อนข้าง ค่อนข้างฉูดฉาดนะคะ จนมาถึง รุ่นที่ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นผ้า ที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือผ้าที่ทำจากผ้าไหมอิตาลีนะคะ ผ้าไหมอิตาลี และก็ผ้าโทเร ผ้าโทเรก็เป็นผ้าที่นิยมด้วยนะคะ นอกจากผ้าไหมอิตาลีแล้ว ผ้าโทเรแล้ว ก็ยังมีผ้าที่เรานิยมซื้อมาจากในรัฐมอญซึ่งเป็นผ้าที่มีสีสดมากๆ ก็แสดงให้เห็นว่าพัฒนาการของผ้าสบายมอญนั้นอ่ะ ยังไงซะก็ยังนิยมสีสดๆอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะแบ่งผ้าออกเป็น ตามจำนวน จำนวนทบของของผ้าสบายนะคะ ประเภทแรกก็คือผ้าสีทบ ทีนี้ผ้าสีทบเนี่ยคือผ้าในรุ่นแรกๆ จากหลักฐานที่เป็น ผ้ากำมะหริดผืนแรกและ ผืนแรกและผืนเดียวที่เป็นหลักฐานอยู่ก็เป็นผ้าสีทบนะคะ ตั้งแต่นั้นมาคนมอญเจ็ดริ้วเนี่ยก็เลยทำผ้า ผ้าสบายมอญนะคะ จากผ้าที่ ผ้าจากจากต้นฉบับของผ้ากำมะหริดโดยทำเป็นผ้าสีทบนะคะ ผ้าสีทบแล้วนะคะ ก็มีผ้าอีกประเภทหนึ่งก็คือผ้าผ้าสองทบนะคะ ผ้าสองทบนี้ก็คือ เราสามารถที่จะ กางออกมาได้คือคือเราเราการนับทบก็คือนับพับตามยาวนะคะขอโทษนะคะเมื่อกี้นี้ ข้ามขั้นตอนไปนิดนึงว่าผ้าสีทบนั้นประโยชน์ใช้สอยของผ้าสีทบก็คือเราใช้ได้ได้อย่างกว้างขวางอย่างเช่นเราเราเราใช้ห่อขันหมากเอกก็ได้นะคะหรือใช้ แต่งตัวนาคหรือเป็นผ้าปูโต๊ะก็ได้หรือใช้ห่ม ต้อนรับขันหมากก็ได้นะคะส่วนผ้าสองทบนี้ประโยชน์ใช้สอยอาจจะรองลงมานะคะแต่ก็สามารถ ใช้ผ้าปูใช้ในการปูโต๊ะได้หรือในใช้ในการ ห่อนะคะ ห่อขันหมากก็พอได้ถ้าผืนนั้น กว้างพอนะคะค่ะ อีกประเภทอีกชนิดหนึ่งก็คือผ้าทบเดียวซึ่งผ้าทบเดียวเนี่ย นะคะ ผ้าทบเดียวนี้ก็คือเป็นผ้าที่ใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบันนี้นะคะ อขอหยิบตัวอย่างอันนี้นะคะ ผ้าผ้าทบเดียว นะคะ ผ้าทบเดียวนี้ เหตุที่ทำทบเดียวก็เข้าใจว่ามัน มันประหยัดเวลาในการทำด้วยนะคะ เป็นลวดลาย ที่เป็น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 ดาวล้อมเดือนนะคะแล้วก็ริมขอบนี้ก็คือพัฒนาจากริมขอบของโตก ซึ่งโตกนี้ก็เป็นภาชนะ ชนิดหนึ่งหรือเป็นเครื่องเรือนเพื่อเป็นเครื่องเรือนของคนคนมอญสมัยเก่านั่นเองนะคะ แล้วก็ คนมอญก็เรียกผ้าชนิดนี้ว่ายาเถริมโต ยาเถริมโตหรือยาริมที่พัฒนาจากขอบของโตกนั่นเองนะคะ ส่วนตรงกลางเนื้อผ้านะคะก็เราก็จะปักดอกไม้ซึ่งในแต่เดิมนั้นน่ะก็จะเป็นดอกไม้ที่พบเห็นในพื้นถิ่นอย่างเช่นดอกมะลิบ้างนะคะ หรือจะเป็นดอกมะเขือบ้างแต่ปัจจุบันนี้ดอกต่างๆเหล่านี้นะคะก็พัฒนามาเป็น ดอกที่ทันสมัยขึ้นอย่างเช่นดอกบัว หรือดอก ดอกลิลลี่หรือเป็นช่อองุ่นก็คืออันนี้การปักดอกแต่ละชนิดนั้นอ่ะก็แล้วแต่ตามความสนใจของผู้ที่จะ ใช้ใช้ห่มหรือใช้ ใช้บริการในผ้านั้นๆนะคะค่ะ
ลายดั้งเดิมกับลายในปัจจุบันมีความแตกต่างเหมือนกันไหมคะ
ก็คือถ้าพูดถึงลายดั้งเดิมกับลายลายปัจจุบันนี้ก็คือลายดั้งเดิมนั้นนะคะก็คือเป็นลายดาวล้อมเดือนนะคะแล้วก็มีขอบซึ่งพัฒนาจากขอบของโตกนะคะ แล้วก็ดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้ใน พื้นบ้านสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้เราพัฒนาไปเป็น เถาไม้เลื้อยบ้างนะคะ เป็นเถาไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็ แล้วก็เพิ่มเติมอาจจะเป็นรูปสัตว์ต่างๆเป็นนกยูงบ้างเป็นหงส์บ้างนะคะ ค่ะตามความสนใจของ ผู้ใช้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นด้ายด้ายม้วน บางทีเนี่ยด้ายม้วนเนี่ยก็ทำให้ขอบของผ้าเนี่ยมีสีต่างๆกันไปแต่อันนี้นะคะบางผืนก็ใช้เศษด้ายที่เหลือๆเอาเอามาปัก แต่แต่อย่างตัวอย่างอันเนี้ยนะคะตัวอย่างนี้เป็นเป็นด้ายกลุ่มซึ่งมันมีหลายสีอยู่ในกลุ่มของมันอยู่แล้วนะคะ
แล้วมีหลักการเลือกสีไหมคะ
เลือกเลือกสีทีนี้สีในในในโทนของความนิยมของสมัยก่อนน่ะก็จะเน้นสีสดๆนะคะผ้าสีสดนะคะอย่างเช่นสีที่นิยมอย่างเช่นสีบานเย็นนะคะสีตองสีเขียวสีแดงสีจำปาหรือสีเหลืองลักษณะอย่างนี้แต่พอปัจจุบันเนี่ยนะคะการใช้สีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามคนแต่ละกลุ่มอย่างเช่นอาจจะใช้สีโทนที่เป็นสีอาร์ตอาร์ตลงมานะคะ ในในบางกลุ่มคนอย่างเช่นกลุ่มคน คนเมืองหรือกลุ่มข้าราชการนะคะแต่ว่าถึงอย่างไรเสียผ้าสีสดๆเนี่ย ก็ยังก็ยังเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางอยู่ดีอะค่ะนะคะสุดท้ายนี้อยากจะฝากบอกว่า ตราบใดที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆที่ยังให้ความร่วมมือและก็ส่งเสริมงานวัฒนธรรมอย่างจริงจังเมื่อนั้นดิฉันก็เชื่อมั่นว่าผ้าสบายมอญของสมุทรสาครนั้นก็คงได้รับความนิยมและก็เคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาคู่กับวัฒนธรรมมอญตลอดไปค่ะ
สำหรับอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของสไบมอญสมุทรสาคร คือสไบปักซึ่งเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความประณีตและความอดทน ส่วนลักษณะเฉพาะอยู่ตรงขอบสไบที่มีลักษณะเป็นขอบหยัก ซึ่งมีที่มาจากริมของโตก ซึ่งจะเป็นเครื่องเรือนของชาวมอญนะคะ และมีองค์ประกอบ ลายอื่นๆได้แก่ ลายริม ลายดาวล้อมเดือน ลายดอกข้าง ซึ่งเป็นลายที่มาจากดอกไม้ในชุมชน เช่น ลายดอกมะเขือ ลายนกยูง ลายหงส์ หรือลายอื่นๆ ตามที่ผู้ห่มสไบต้องการและมีสีสันที่สดใส ซึ่งปัจจุบันได้มีการประยุกต์ลายให้มีความทันสมัย สวยงามมากขึ้นตามความชอบของแต่ละคน ทั้งนี้การเลือกสีของผ้าและด้ายที่ใช้ปักสไบจะนิยมใช้สีสด แต่ปัจจุบันมีการปรับไปใช้สีตามสมัยนิยมด้วย แต่ถ้าเป็นงานอวมงคล จะนิยมใช้เป็นสไบขาวดำตามความเหมาะสมของสมัยนิยมในปัจจุบัน สำหรับวิธีการเขียนลายและการปักผ้าสไบนั้น จะเริ่มจากการเขียนลายขอบหยักของสไบก่อน ตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่ามีที่มาจากขอบของโตก แล้วหลังจากนั้นจึงจะเขียนลายดาวล้อมเดือน ซึ่งดอกดาวมีที่มาจากดอกจัน และดอกเดือนมีที่มาจากดอกพิกุล สุดท้ายดอกข้าง จะเป็นดอกไม้ตามบริบทของท้องถิ่นนั้นๆ หรือรูปสัตว์ตามที่ผู้ใช้สไบต้องการ เช่น รูปนกยูง รูปหงส์